สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บีเอสซี ลองเจอเร
กลับมาช่วงนี้นะคะ คุณหมออ้นค่ะ จะนวดเชลยศักดิ์นะคะ เป็นการรักษาอาการปวดคอและก็บ่าไหล่นะคะ ซึ่งวันนี้ผู้เข้ารับบริการของเราเป็นสาวสวยค่ะ ชื่อคุณลินลดาหิรัญยธรกุลหรือว่าคุณปาล์มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นน้องปาล์มนะคะ
ค่ะ
ดูแล้วก็น่าจะอายุน้อยกว่าเรา
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อย่างน้องปาล์มนะคะ มีอาการปวดคอบ่าแล้วก็ไหล่เกิดจากอะไรคะ
ใช่ เหมือนออฟฟิศซินโดรมอะค่ะคือนั่งทำงานหน้า
ค่ะ หน้า
อ
คอมพิวเตอร์ทั้
คอมพิวเตอร์
ืม
งวันแล้วก็แบบบางทีขับรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงได้คะที่ใช้คอม
โอ้ก็คือตั้งแต่แบบ
เข้างานจนเลิกงาน
8 โมงยันบางทีเลิกค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
แบบกลับบ้านรถติดก็จะแบบลา
อ๋อ แล้วก็ต้องขับรถต่ออีกใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นมานานหรือยังคะ
ค่ะ หุยนานมากค่ะ
ค่ะเป็นแบบหลายปีแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะคือก่อนหน้าเนี้ย
อืม
แบบฉีดยาบางทีต้องแบบไปฉีดืยาแบบเพื่อที่จะแบบคลาย
อ ม คลายเส้น
โอ้ฉีดยา
ปวดมันใช่
เลยถือว่าเป็นหนัก
เลยแสดงว่าปวดหนักมาก
ใช่บางทีมันตึงจนยกแขนขวาไม่ขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ เรารู้จักกับคุณหมออ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ
search ในพันทิป
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบ
อืม
search ว่าอะไรคะตอนนั้น
เจอ search แบบอ๋อคือจริงๆเคยไปนวดตอกเส้นที่เชียงใหม่
อ๋อ
มาค่ะแล้วแบบชอบรู้สึกว่า
ค่ะ
มันหายจริงๆอะค่ะมันปกติจะเป็นคนที่ไป นวดแบบสปาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าอันนั้นมันเหมือนแบบ
ค่ะ ไม่หาย
เพื่อ relax เฉยๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พอไป search แบบ search จริงๆ search ว่าปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนวด
ค่ะ
ก็มาเจอแบบแนะนำว่าแบบหมอโอ้นแล้วก็พอ
คุณหมออ้น
search ดูเอ้ยอยู่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
ก็เลยไปที่คลินิกคุณหมอ
อืม
ได้ค่ะ งั้นวันนี้ให้คุณหมอสาธิต
ค่ะ
ค่ะ
เลยนะคะการนวดเชลยศักดิ์
ได้เลย
ทำไมคุณหมอถึงเลือกการนวด
นอนหงาย
นอน
เชลย
ค่ะ
หงายครับนอนหงาย
ศักดิ์กับน้องปาล์มคะ
การนวดนี่ตอนนี้
ค่ะนอนเลยค่ะ ยังไงคะคุณหมอ
ครับการนวดก็เป็นที่นิยม
ค่ะ
ค่ะ
มาก่อนนะครับ
อืม
ก่อนการตอกเส้น
เรานวดเชลยศักดิ์
แล้ว
อ๋อ
มันต่างกับนวดธรรมดายังไง
มี นวดเชลยศักดิ์ก็คือ การนวดที่แบบว่าไม่ต้องอาศัย พิธีรีตองมากนัก
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
คือ
ซึ่งถือว่า มีความเป็นมานานกว่าการตอกเส้นอีกเหรอคะคุณหมออ้น
ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณ
อืม
2,000 กว่าปี
โอ้เก่าแก่มากเลย
ทำไมถึงชื่อว่านวดเชลยศักดิ์เอาไว้นวดให้เฉลยอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ชาวบ้าน
อ๋
ชาว
แต่เดี๋ยวนี้
อ
บ้าน
ก็จะไม่ใช้คำนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่าตอนนี้เราจะกดตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กดตรงระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้
เพื่ออะไรคะ
เดี๋ยว เพื่อวิ่งเข้าไปที่ปอด
หมาย
อืม
ให้เลือดเหรอคะไหลเวียนไปที่ปอด
ครับไปที่ปอด เขาเรียกว่า จุดเหอกู
ค่ะ
อืม
สมัยนี้เขาจะเรียกว่านวด ตามแบบ การนวดไทยเล่ม 1
ค่ะ
จะตัดคำว่าเชลยศักดิ์ออก
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าคุณหมอเคยเล่าให้ฟังว่าการนวดเชลยศักดิ์เหมือนเป็นแบบการนวดแบบโบราณที่ชาวบ้านเขาจะนวดกันเพราะว่ามันจะต้องอาศัยใช้แบบบางทีใช้การใช้เท้าใช้ตัวในการที่จะดัดอะไรแบบ
ค่ะ
ใช่ครับ
นี้ก็คือถ้าเกิดเป็นคนแบบที่อยู่ในวังเนี่ยเขาจะไม่นวดแบบนี้กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คราวนี้ก็เลย เดี๋ยวนี้ก็มีการ
ค่ะ
ปรับมาตรฐาน
ค่ะ
อืม
นะครับให้เข้าสู่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ว่าคนที่นวดเชลยศักดิ์ต้องมาสอบใบประกอบวิชาชีพ
อืม
แล้วไม่ให้ใช้เท้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ให้ใช้นิ้ว
อ๋อห้ามใช้
ค่ะ
ให้นิ้วเป็นหลักแล้วก็เดินตามตำราว่าต้องแนวเส้นกลางก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาแนวนิ้วก้อย อย่างนี้ฮะ
ค่ะ
แล้ว ให้นวดจาก แขนก่อน
อืม
ตามหลักถ้าตามร้านผ่อนคลายเขาติดป้ายว่าคอบ่าไหล่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็จะ นวดตามใจ ร้านแต่จริงๆต้องไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
คอบ่าไหล่แล้วก็ต้องนวดจากแขนก่อน
แขนก่อน
อืม
แล้วก็มาไหล่แล้วก็มาบ่าแล้ว
ค่ะ
อื
มาคอเพื่อ
ม
ค่ะ
ให้ผ่อนคลาย
อืม
ส่วนใหญ่เวลาเราไปร้านอะถ้านวดบ่าไหล่อะเริ่มบ่าเลย
ก็คือบ่าไหล่
บ่าไหล่เลยแล้วค่อยมาจบที่แขนนะ
ใช่
มันไม่ถูก
<laughs> สลับกัน
ใช
มันไม่คือไม่ถูก
่
อ๋อ
ตามตำราเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย นี่รายการแรกเลยนะครับมาเผยแพร่ว่า
อืม
ร้านนวดทั่วไปจะต้อง นวดให้ถูก
ค่ะ
ตามฉบับกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
อื
นะครับ
อืมเป๊ะ
ม
จะได้ปรับกันทั่วประเทศเลย
มาก ค่ะ
ค่ะแล้วประโยชน์ของการนวดเชลยศักดิ์เนี่ยค่ะมันจะต่างจากการตอกเส้นไหมคะคุณหมอ
ต่างครับ
อืม
การนวดเชลยศักดิ์นี่ใช้เวลานานกว่า
ค่ะ
และการนวดต้องใจเย็นค่อยๆลง
อ๋อ ค่ะ
อืม
ช้าๆค่อยๆปล่อยนิ้ว
อืม
ทำให้ ใช้เวลานานกว่าเยอะ
ค่ะ รู้และทำไมคุณหมออ้นถึงเลือกวิธีนี้กับน้องนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะน้อง
ไม่ก็เพราะว่าน้องตัวเล็ก
อ๋
ตัวเล็กครับ
แล้วก็ใช้การนวดจะทำให้หมอนวดเนี่ยไม่ได้ใช้แรงเยอะเท่าคือถ้า
อ ค่ะแล้ววันนี้
ครับ
เปลี่ยนเป็นคนปลาวาฬเนี่ยคุณหมอจะเหนื่อย
<laughs> ใช่
โอ้ค่อนข้าง
น้องตัวเล็กไง
ก็มันก็คือว่าไปใช้ฝ่าเท้าเลยไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาปรับไม่ให้ใช้ฝ่าเท้าแล้ว
ค่ะ แล้ววันนี้คือคุณหมอจะใช้การ
อื ม
นะครับ
ตอกเส้นร่วมด้วยไหมคะหรือว่าไม่เลย
นวดอย่างเดียวเลยครับนวดอย่างเดียวเลย
นวดอย่างเดียวเลย
อ๋อ อันนี้เป็นการรักษาครั้งที่เท่าไหร่ล่ะไม่เอาไม่กี่ครั้งนะ
นะครับ
จำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะจริงๆเคยไปนวดของคุณหมอนวดตอกเส้นนะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
ร้านครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองคือตอนไปที่
ใช่ค่ะแต่ว่า
เออ
ร้านก็ไปตอกเส้นแต่ว่าวันนี้คุณหมออ้นอยากจะสาธิตการนวดเชลยศักดิ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับว่าเวลานวดต้องมีเทคนิคอย่างนี้ฮะอย่างนี้เราต้องพับข้อมือมาก่อนอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นี้แล้วก็นวดตรงนี้
อืม
อ
บางคืน
ม
แบมานี้กล้ามเนื้อเวลากดแล้วจะเจ็บ
นวดแบบนี้ อ๋
ค่ะ
นะครับ
อ
จะให้พลิกข้อมือก่อน
อ๋อแค่ พลิกข้อมือแบบนี้ก็ทำให้ไม่เจ็บแล้ว
พลิกข้อมือมาก่อนแล้วก็นวดท้องแขนตรงนี้จะ
อื
อืม
ไม่เจ็บ
ม
ถ้าแบบนี้เจ็บเลย
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยพลิกมาก่อนแล้วก็นวดท้องแขนกล้ามเนื้อแขนตรงนี้จะหย่อนลง
เออ
อ๋อ
จริงจริง
เนี่ยครับมาเปิดเผย ให้ ด
เทคนิคนะเนีู่ ย
กันทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ตอนนี้
อืม
ถือว่าต้องเปิดเผย
ค่ะ
เพราะว่าเข้าสู่ มาตรฐานการนวดร้านนวดต้องทั่วประเทศจะต้องผ่าน กระทรวง
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยลุกขึ้นนั่งครับลุกขึ้นนั่ง หันหน้าด้านนี้ครับ
แล้วเราก็สามารถคือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยคุณหมอเราสามารถเช็คได้ไหมคะว่าร้านไหนเนี่ยผ่านมาตรฐานแล้วเข้าไปรับการนวดเนี่ยจะได้รับมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็ทำให้ไม่เป็นอันตรายด้วย
เขา มีใบติดไว้
ค่ะ
อืม
ใบจากกระทรวงติดไว้ในช่วงบ่านะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกของน้องปาล์มวันนี้ที่นวดเชลยศักดิ์กับตอกเส้นต่างกันมากไหมคะ
อืม
ต่างค่ะ
ยังไงเอ่ย
นี่น่าจะเจ็บไหมอะ
ตอน จริงๆชอบตอกเส้นค่ะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
เสพติดความเจ็บปวด
อ๋อ
อ๋อ
คือตอกเส้นเจ็บกว่าเหรอ
อุ้ยแต่ว่าการนวดคุณหมออ้นเนี่ยมันเจ็บนะ
ใช่มันรู้สึก
ใช่พี่ว่ามืออะเจ็บกว่า
ใช่
ตอกอีก
ชินชินแล้วมั้งคะอย่างที่บอกว่าแบบปกติไปใช
อ๋อไปนวดบ่อยใช่
เอ่
ไปนวด
ไหม
อ
ประจำ
เนี่ยถ้าเราเพิ่มน้ำหนักเราก็ซ้อนนิ้วนะครับ
คือน้องชินกับมือแล้วน้องชอบโดนไม้ค่ะ
ค่ะ เออ
ใช่เสพติดความเจ็บปวดค่ะ
ใช่ครับ คน
นี่คือถ้าเกิดต้องใช้แรงเยอะเราก็คือซ้อนนิ้วกันแล้วก็กด
กดครับ
ลงไปเนี่ยนะคะ
คนนี้ชอบตกเส้นและชอบแบบ
คือ
ชอบแรงๆด้วยขอแบบ
รุนแรง ชอบแรงๆด้วย
จริงๆ
แรง
ชอบแรง
เพราะว่าถ้าเป็นเราสองคนโดนท่านี้ไปอ่ะ
ๆเจ็บแน
ๆเนี่ยฮะ
่
ตัวตัวเอียงเราแน่นอน <laughs> บอกเลย
ถ้าเราเอาขาไว้ด้านหลังเนี่ยมันจะเพิ่ม
ค่ะ
แล้วงอเท้าจะเพิ่มน้ำหนัก
น้ำหนักให้กดลงไปได้เยอะขึ้นนะคะ
ๆอืม ค่ะ อันนี้มีท่าของ
เฉยเลยนะครับเนี่ยเฉยเลยนะครับเนี่ย
คนที่นวดด้วยนะคะ
เออ
โอ้โหเป็นเราดิ
คุณหมอทิ้งน้ำหนักไปเต็มแล้วเนี่ย
ร้องแล้วเนาะถ้ากดลง่แบบเนี้ย
ใช สุดยอด
นี่น้องนิ่งมากค่ะดูชิลมาก
ชิลมาก
ดูผ่อนคลายมาก
ชอบ
น้องบอก
นี่นะคะเสียดายนะคะวันนี้เวลาน้อยเพราะว่า
อืม
แล้วก็
จริงๆถ้าเกิดอย่างนวดเชลยศักดิ์ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ค่ะ
2 ชั่วโมง
อ
2 ชั่วโมื ง
ม
สบายเลย
แขนบ่าไหล่แล้วนะครับคอบ่าไหล่
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ
เดี๋ยวต้องสะบักด้วย
นวดเชลยศักดิ์นี่นวดได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
แถมสะบักนิดนึง นวดได้ทั้งตัวเลยครับ
อืมนะคะ
เออ
เนี่ยเราก็เอามือมาไว้ฝั่งนี้
ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อบ่ากล้ามเนื้อสะบักเปิดขึ้นแล้วก็กด
อ่า ค่ะแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นคร่าวๆเพราะว่าเวลา
ค่ะ
คร่าวๆ
มีน้อยจริงนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะไปนวดเชลยศักดิ์หรือว่าจะไปตอกเส้นกับคุณหมออ้นเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยคลินิกการแพทย์แผนไทย
ค่ะ
Chivaga Arokaya นะคะรับรองว่าจะช่วยบำบัดอาการปวดต่างๆของคุณผู้ชมได้อย่างชะงัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งน้องปาล์มแล้วก็คุณหมออ้นมากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องปาล์มด้วย
ครับ
ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ